โอ้ดังดีว่ะ
วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยาม ในเวลาเหงาเปลี่ยวกำมล เอาความฝันของฉันต่อเติม ต่างเวลาได้มาช่วยเสริม สารเป็นความสดใส ไม่มากมายให้แค่นี้ มีความหวังเป็นทางสร้างธรรม มีความช้ำเป็นกำลังใจ เอาความเกิดกลั่นกลั่นมันทิ้งกลิ้งเป็นตะโกนเอาน้ำตาที่เคยเปียก
ใจเย็นใจเย็น มีจักรยานฟันพลันลงนะ พี่โลกพาน้องสั่งลาเลย แม่บอกให้พี่ชาชา มาไปต่อ พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาว ที่ทำให้เบาใจเสีย ไอ้น้องมันเข้าไม่ฟ้ามัน พี่น้องมันเข้าไม่ฟ้ามัน
โยกหน่อยโยกหน่อย
หมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว บอกให้ซื้อมาขี่แบบพี่ ที่รักแรก มันแปลกนักนะ
แก๊งลูกหมีอะดิโอ้โห
ต้องสวยนะไม่สวยแล้วคนถ่ายดู
แล้วตรงกลางใครสู้เขานั่นแหละเรา
นี่แหละกำลัง
เอาลุกดิลุกดิ
เอาดิ ใครน้ำหนัก
เอ๊ะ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 
บ้านเชิญวัน ทีเอาสิ เอาดิ อย่าไปอย่าไป เราไม่สนุกเลยอ้าว ปวดขาไม่มันเต้นไงแล้วเราก็บอกปวดขาปวดขา เนี่ยมันค้ำคอ ค้ำคอปวดขา
ลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาดิ่งดิ่งดิ่งแต่ดิ่งดิ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด มาลาทิ้ง ลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาดิ่งดิ่งแต่ดิ่งดิ่ง
ถ้าเยอะจริงๆเราต้องอดทนแล้วมาขึ้นตรงนี้ลากแพมานี่ก่อน ได้ ถ้าเยอะจริงๆมันลูกค้ามา
ไหลที่แกจะจบโทรศัพท์ หมู่นั้น หมู่คนนี้ หมู่คนนี้ หมู่คนนั้นเราว่าที่ชวนหมู่กันไปกินอาหารทะเลดา
ค่าข้าวค่าเหล้า ครั้งละค่าเหล้าเราจะเหลืออะไร ที่ขอทาน อยากกลับใจหวนกลับคืนสู่บ้านนา หมดปัญญา
เดินเรื่อยไปสายตาจับจ้อง ทำลงแล้วล้านลวงมันก็ผิด
ราตรีก็เบิกบานสถานบริการสาวน้อย
ได้ไหมครับได้ไหม
แล้วมันยังไง
ได้ไหมได้ไหม
นี่หันหลัง
ได้นะ เดี๋ยวผมได้เดินไปข้างหลัง
เดี่ยวอยู่ข้างหลังหมดเลย
เดี๋ยวมันบินไปตายเลย
พอแล้วพอแล้วเขาบินไป
ได้ไหมได้ไหม แต่กวยวางหน่อยหน่อยมันก็ตามมาเพียบโอ้โหเยอะมากเลยวันเนี้ย เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
เขย่าเขย่า ตอนนี้กำลัง
โอเคตามเลยปุ๊ดเราบนหัวเลย
เฮหน่อยครับเฮหน่อยเฮหน่อย
เฮ้ เดี๋ยวได้เป็นได้
เรียบร้อยครับ
โอเคได้ มันเดียวมาใครป้าย้อยด้วยป้าย้อย
มองกล้องนะ
ยืนครับ
แบบถ่ายเปล่า
ระวังเดี๋ยว
ไม่รู้
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ไปเก็บตังค์กับคนนี้นะ
ชูมือทำอย่างนี้ดิมันจะได้บิน
ตาดินะ ไว้ตอนนี้
เขย่ามือด้วยที่มีเหี่ยวอ่ะ
เอาไว้ หันมานี้ลงมานี้ เห็นปะพอหันมานี้มันถ้าโต้ลมมันจะกางปีก สวนลมของน้ำตกผิวคือนู่น ไอ้ฝั่งนี้คือเกาะช้างนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ อย่านู่น
ไม่ถือโอ้เท่มากกระพือ
ไป
โอเค โอเค
กลาง เกาะไว้นะจับเกาะไว้นะ
เขย่าที่ยกไงมันจะกางปีก
มาแล้วมาแล้ว
ดูเหี่ยวดูไปดูมาจะปวดเยี่ยว
อ้าวตากล้องไปไหน
แป๊กแป๊กป๋าถ่ายตั้งถ่ายให้พี่เล็กหน่อย
ไม่หนาวน้ำทะเลใครบอกหนาว
มันไม่ ไอ้นี่ครับมันไม่พอของเตี้ยเครื่องเตี้ยไม่เครื่องแจง วิดีโอไม่พอ
เอาวิดีโอซะหน่อย
เปียกจริงๆด้วย พอได้ไม่กี่ภาพ ถ้าข่าวไม่ถ่าย
ป้าไม่รู้
หนึ่ง
ถ้าใช้เป็นแพเปียก
ก็เลยไม่เอาของ
แพเปียก
หนึ่ง
ถึงเปล่ายืน
โอเค เอานะสลับนะวินัทได้ยังครับ อ่ะ ป๋าดำอ่ะ ได้ยัง สวยงามมากเดี๋ยวให้แจงลงให้
สวยไหมดีไหม
ไว้กำไว้
ตามแล้ว สดามเอาตามมาตามมานั่นแหละ
เดี๋ยวไปหาพวกเขาอ่ะ
ได้ไง
เฮ้ยโผล่มาหัวล้านเลย มีรองเท้า
นะเต้นนิดนึงขยับ
ลงไปพวก
สวย
ติ๊กอยู่ข้างหลัง
ติ๊กไม่ลงเหรอติ๊ก อยากไปเรือหรืออยากลง ไม่จมไม่จมจองคิวนี่หนักไปกันเลย
มันลอย
พี่หนึ่งหันหน้ามานี่นิดหนึ่งโอเค
เขาไปเอาไปเป็นอาหารด้วยว่าปิงทะเลอ่ะ
ที่ลงมา มาอย่า นะ เอ้า จม
ลงไปเดี๋ยวมีคนดึงขึ้นเราขาเข้าใต้แพ มันจะมีหอยเล็กๆอยู่ เท้าใกล้ผมเดี๋ยวพายไปพายไปเหี่ยวผมก็ไปเลย ทำไมอะใครอะ เพราะว่า จะโตลงตลอด
ต้องหญิงขายพี่หน่อยได้ไหมคะ โอ้ยน้ำท่วมแล้ว มันจะตกแล้วมาเลยไหนแม่
เหมือนไปหาที่มูลเลยนะ
ขอบคุณค่ะ สอนจัดการเลยได้เวลาแล้ว
ไม่ยาวขาเข้าใต้ มันเจ็บขึ้นอย่างนั้นขึ้นข้างหลังเหมือนเขาขึ้นมันไม่เจ็บ วิธีเนาะ จับได้ ที่ไม่กินราขา แต่ตอนนี้ขาได้แผล เต็มเลย
ด้วยยายแหลมลงน้ำ
น้ำเค็มเหรอเนี่ยเค็มดิว่าน้ำจืด
ยายแหลมแกเยี่ยวเหรอ
ลงมาเยี่ยว ลงมาเยี่ยว
ยายแหลมแกเยี่ยวเหรอเนี่ย
ไม่โกหกหรอกลงมาเยี่ยว
เดี๋ยว ลงใหม่ลงใหม่ สองคนสองคน หลังหลัง
ได้ยินนะเสียง